สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชานะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแรงใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นอัศวินถือดาบนะครับอัศวินถือดาบเนี่ยค่อนข้างดูเหมือนเขาอาจจะคบอาจจะคุยอาจจะดิวอยู่กับ ตัวคุณเองนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นคนธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของความรู้สึกกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะดูมี passion มีความรู้สึกหรือมีความแบบเหมือนมีพลังงานมี energy ที่อยากจะมีความแบบเอาจริงเอาจังกับในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นนะครับหรือบางครั้งเขาอาจจะมีประเด็นมีปัญหากับสิ่งที่เราอาจจะต้องแบบพยายาม ทำความเข้าใจหรืออาจจะต้องพยายามแบบมีความรู้สึกที่อาจจะต้องมีแบบการ พูดจาเจรจาการติดต่อการสื่อสารกันและกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะครับมีไพ่อัศวินถือเหรียญมาข้างๆมาเบรกเลยดังนั้นบอกเลยว่าการที่มีอัศวินถือเหรียญและอัศวินถือดาบมาเนี่ยนะครับในสำรับเดียวกันถือว่ามันช่วยเบรกในลักษณะของความรู้สึกกับในเรื่องของความสัมพันธ์นั้นให้ drop ลงมาบ้างเพราะว่าอะไรครับเพราะถ้าเกิดมีแต่อัศวินถือดาบเนี่ยบางครั้งอาจจะมีการคิดการทำการตัดสินใจอะไรของเขาเนี่ยอาจจะดูแบบค่อนข้างดูดูเร็วดูแรงนะครับดูแบบปุ๊บปั๊บอยากทำเลยทำอะไรประมาณเนี้ยค่อนข้างดูเอาแต่ใจนิดนึงกับในเรื่องของความรู้สึกหรือค่อนข้างดูเหมือนกับว่าต้องการที่อยากจะให้มันเป็นไปตามสิ่งที่เขานั้นปรารถนาอะไรประมาณนี้แต่เขาก็อาจจะดูเหมือนไว้ตัวนิดนึงคืออาจจะดูคิดดูทำดูตัดสินใจอาจจะดูเหมือนกับว่าไม่ได้แบบคือเขาอาจจะคิดเร็วทำเร็วก็จริงแต่เขาอาจจะดูประเมินสถานการณ์หรือว่าอาจจะดูในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อตัวเราเองกับเขาอยู่พอสมควรนะครับ มันอาจจะทำให้เขากับเราเนี่ยนะครับไปในทิศทางที่มันอาจจะดูไม่ได้แบบ ปุ๊บปั๊บเลยอะไรประมาณนี้มาจะดูเหมือนกับต้องให้เวลให้เวลากับการศึกษากันเข้าใจหรือดูกันอีกสักระยะหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยมันก็น่าจะมีโอกาสของความรู้สึกที่มีการเปิดรับเปิดกว้างต่อกันและกันที่ดีกว่านี้ก็ได้เช่นกันนะครับยังมีไพ่ใบนี้คืออัศวินถือถ้วยมาด้วยเหลืออัศวินธาตุเดียวคือไม่ได้ขึ้นคือราศี อัศวินธาตุไฟนะครับ ส่วนไพ่อัศวินธาตุน้ำเนี่ยปรากฏขึ้นมาแปลว่าเขาต้องการให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมีการเติมเต็มในการพัฒนา มีการเติบโตไปในทิศทางที่ดีนะครับ ถึงแม้บางทีปัญหามันเข้ามากระทบกับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา แต่เขาก็มีความรู้สึกอยากจะมีการแบบพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณอยู่นะครับ แต่บางครั้งเนี่ยเขาก็อาจจะได้รับความรู้สึกที่อาจจะดูมีความกดดันกับตัวคุณบ้าง หรือบางครั้งเขาอาจจะทำให้คุณอะไม่พอใจ หรืออาจจะทำให้คุณแบบดูแบบผิดหวังกับความรู้สึกที่มีต่อกันบ้างในบางครั้งนั้นบางเวลานะครับ ก็คือไพ่สามดาบอิทธิพลใต้สำรับบอกว่าบางครั้งคุณก็อาจจะดูแบบไม่โอเคต่อความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะกำลังวางแผนหรือวางเป้าหมายในอนาคตข้างหน้า เพราะคุณอาจจะคิดว่ามันอาจจะช้าไปบ้าง มันอาจจะดูเหมือนกับเอ่อไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ยต่อในเรื่องของความรู้สึกที่คุณมีต่อเขา มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเราเนี่ยอาจจะต้องแบบค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไปค่อยๆดูกันไป มันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะต้องพยายามมองการไกลโดยการที่เราอาจต้องพยายามแบบ ฮีลลิ่งตัวเองด้วยในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องพยายามที่จะต้องดูสถานการณ์ประเมินกันไปว่าตกลงแล้วอ่ะเขาจะ พัฒนาความสัมพันธ์ของคุณกับเขาไปในทิศทางใด แต่ในใจของเขายังอยากจะมีการเริ่มต้น อยากจะมีความรู้สึกที่ดี อยากจะมีการแบบพัฒนาในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกที่มีต่อกันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูไพ่ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างดูมีการเปิดรับเปิดกว้าง เขาคิดนะครับว่าถ้าเกิดคุณพยายามเปิดใจยอมรับกับเขามากกว่านี้ หรือพยายามแบบรับฟังเหตุผล หรือพยายามที่จะแบบแบบคิดหรือทำอะไรเนี่ยแบบให้เวลานิดนึงอ่ะมันน่าจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่านี้ หรือมีความรู้สึกที่มีการพัฒนาเติบโตได้ดีกว่านี้เช่นกันนะครับ มีไพ่หนึ่งถ้วยปรากฏขึ้นมา ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยคือไพ่ของการเปิดรับเปิดกว้าง หรือการมีความรู้สึกที่มีต่อกัน หรือมีการพัฒนา มีการเริ่มต้นสิ่งดีๆที่มีต่อกัน เขาค่อนข้างดูเหมือนโฟกัสตรงนี้อยู่พอสมควรนะครับ ถึงแม้ตัวคุณเองอาจจะยังสัมผัสไม่ถึงว่าเออมันจะเป็นตรงนั้นได้ยังไงในเมื่อเราก็ดูอยู่ว่าเขาก็ดูเงียบดูนิ่งดูห่างดูแบบไม่ค่อยสนใจเราด้วยซ้ำ ทำไมเขามีความรู้สึกอยากจะเริ่มต้นอยากจะปรับอยากจะมีเราอะไรประมาณนี้นะครับ บางทีไพ่อาจจะดูเหมือนสวนทางกับความรู้สึกที่เรามีต่อเขาด้วยซ้ำถูกไหมครับ ก็จริงๆอ่ะเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกมาในท่าทีของสิ่งที่เขากับเราได้ ได้ติดต่อได้สื่อสารกันอยู่แล้ว เพราะว่าหลายคนเนี่ยชอบบอกว่า ทำไมเราอ่านความรู้สึกของเขาไม่ได้เลย หรือเราจับทิศจับทางเขาไม่ได้เลยว่าตกลงเขาคิดอะไร เพราะเขาดูเงียบ เขาดูนิ่ง เขาดูเหมือนกับแบบ ดูเงียบเกินไปจนเราอ่านไม่ออกเลยว่าตกลงเขารู้สึกยังไง นี่แหละครับคือปัญหาของ relationship เพราะเราอาจจะศึกษาเขาไม่มากพอ ถามว่าฉันก็ดูเขามากพอแล้วนะ ฉันแบบเป็นแฟนกับเขามาสิบปีแล้วนะ ทำไมฉันจะไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร ทำไมจะไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไง ถ้าคุณรู้สึกแล้วทำไมคุณต้องตั้งคำถามว่าเขาคิดยังไงล่ะ ถูกไหม มันย้อนแย้งกันไหม บางครั้งอะครับ การที่เรารู้เขาอะไม่ได้แปลว่าเรารู้เขาทุกอย่าง เพราะเราอาจจะละเลยในบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะรู้ก็ได้นะครับ ดังนั้นก็อยากจะบอกว่าเราก็อาจจะต้องพยายามศึกษาเข้าใจค่อยๆปรับค่อยๆดูกันไปเนาะ เพราะบางสิ่งบางอย่างคุณไม่มีทางรู้แน่นอน ไพ่นะครับบอกว่าตัวคุณเองอาจจะยังไม่รู้ทั้งหมดหรอกนะครับว่าเขาอะคิดยังไงกับตัวคุณจริงๆ เพราะว่าอะไรครับมันมีไพ่แปดดาบมาแปดดาบสังเกตดูถูกพันธนาการถูกรัดตึงถูกดาบปิดตาอยู่แบบเนี้ยใครจะรู้ว่าเราว่าเขาคิดยังไงถูกไหมครับไพ่เขาก็บอกว่าคุณคงไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอะไรนะครับและเขาอะคิดในสิ่งที่เขาเออที่ไพ่บอกจริงๆไหมเนี่ยนะครับคุณอาจจะไม่รู้หรอกเพราะอะไรเพราะคุณอาจจะสัมผัสไม่ได้ถึงตรงนั้นเพราะถ้าเกิดสัมผัสได้คุณคงไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมีการพัฒนาไหมมันเติบโตไหมเนี่ยเขาคิดกับเราแบบนั้นไหมเนี่ยเขาคิดแบบรักเราอยู่หรือเปล่าเราคงไม่มีความรู้สึกแบบนี้แต่คุณมีความรู้สึกแบบนี้แปลว่าคุณไม่มั่นใจหรอกว่าตกลงแล้วอะสิ่งที่คุณรู้สึกอะมันเป็นแบบไหนกันแน่อันนี้ก็อยากจะบอกว่าบางครั้งอะในสภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของเราอะไม่สามารถตัดสินได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าความรู้สึกของเขาในบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกอย่างที่คุณรู้สึกก็ได้อันนี้ก็อยากจะบอกว่าบางครั้งเราก็อาจจะมีความรู้สึกด้วยซ้ำว่าเขาอะ ยากนะครับไม่รักหรือเขามีความรู้สึกแบบมีความผิดหวังกับเขาแหละนะครับเหนื่อยกับการคิดการทำการตัดสินใจว่าตกลงแล้วเขาเนี่ยคิดอะไรทำอะไรเราก็ไม่รู้อะนะครับกับในเรื่องของ relationship ครั้งนี้เพราะรู้สึกว่าเขาแบบดูนิ่งดูเงียบดูห่างดูหายดูแบบไม่ติดต่ออะไรกับเรามากเท่าที่เรารู้สึกว่าเขายังแคร์เราเขายังรักเราเราอาจจะมีความรู้สึกประมาณนี้มันทำให้คุณน่ะมีความรู้สึกว่าผิดหวังเลยอยากจะจบความสัมพันธ์แล้วอยากจะ move on จากเขาด้วยซ้ำอันนี้คือความรู้สึกที่เขาอาจจะคิดว่าเขาอะนะครับคิดว่า เขาอาจจะแบบเหมือนปฏิบัติต่อคุณน้อยลงหรือคิดแล้วว่าตัดสินใจแล้วว่า อาจจะดูเหมือนกับว่าคุณน่ะคิดว่าเขาไม่ชัดเจนเลยอาจจะทำให้เหมือนกับเขาคิดว่าคุณน่าจะแบบจบความสัมพันธ์แล้วเดินจากเขาด้วยซ้ำเขาคิดแบบนี้ด้วยซ้ำเหมือนต่างคนต่างคิดอะเอาง่ายๆนะครับเหมือนเขาก็คิดว่าตัวคุณจะจากเขาไปเขาก็คิดว่าตัวคุณก็มีคนอื่นก็คงจากเขาจากคุณไปเหมือนกันต่างฝ่ายต่างคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะคงจะไปจากเราประมาณนี้แหละนะครับเพราะไพ่บอกว่ามีไพ่ move on กับไพ่สิบดาบเนาะประมาณนี้ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะถ้าคุณไม่รู้อะคุณก็พยายามค่อยๆเคลียร์ค่อยๆคุยเนาะบางครั้งถ้าคุณใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจเขาก็ไม่มีทางที่จะบอกให้คุณรู้แน่นอนเพราะบอกไปแล้วอะคุณก็จะเกิดความคาดหวัง บอกไปแล้วคุณก็จะมีปัญหา บอกไปแล้วคุณก็จะนอย บอกไปแล้วคุณก็จะแบบ เขาเรียกไงล่ะ วิตกกังวล แล้วก็จะแบบ เคลียร์ นะครับ ต้องเคลียร์ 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 โดยที่เขาอาจจะแบบ โอ้ยฉันต้องรับบทหนัก ต้องเคลียร์ตลอด มันก็อาจจะทำให้เขาแบบไม่กล้าที่จะบอกเรา ก็น่าจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็อยากจะบอกชาวพิจิกลัคนาพิจิกว่าบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจในมุมมองความรู้สึกของเขาทั้งหมด แต่เราต้องเข้าใจในมุมมองความรู้สึกของกันและกัน โดยการที่เราอาจจะต้องมีจุดยืนนะครับ แล้วก็ต้องมีในลักษณะของการที่ต้องแบบเหมือนชี้วัดอะว่าตกลงแล้วอะกับสิ่งที่เรากับเขาอะกำลังอยู่ในสถานการณ์ตอนเนี้ยมันคืออะไร มันคือแบบไหน อย่าหลอกตัวเอง เพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะปิดหูปิดตาหลอกตัวเองนะครับ ว่าแบบเออเขายังรักเราอยู่แหละ เขายังมีความรู้สึกกับเราอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับบางครั้งเราอาจจะกำลังหลอกตัวเองอยู่ อันนี้เราก็ต้องพยายามดูสถานการณ์ว่าตกลงแล้วความรู้สึกของเขากับเราเป็นในทางใด เราก็ต้องพยายามศึกษาเข้าใจอารมณ์อร่วยเดินเดินไปโดยลักษณะของการที่เราอาจจะต้องแบบมีเหตุมีผล แล้วก็ต้องใช้ความอดทนความพยายาม เด็กถือเหรียญคือเราต้องพยายามเก็บเล็กผสมน้อยกับในเรื่องของความสัมพันธ์ เราต้องคอยศึกษาต้องคอยหมั่นดูเอาใจใส่กับกันและกันให้มาก แล้วเราจะมีความรู้สึกที่ดี ความรักความผูกพันเนี่ยมันจะทำให้เราอะเข้าใจกับเขาได้ดีพอ และมันก็ยิ่งเป็นแบบวัคซีน หรือเป็นอะไรที่มันป้องกันกับตัวเราได้ดีที่สุดนะครับ แล้วความสัมพันธ์มันจะลงตัวได้อย่างที่คุณนั้นต้องการแน่นอน เพียงแต่บางครั้งอะเราก็แค่ต้องเปิดใจยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ทุกอย่างนั้นมัน success ได้ความรู้สึกที่ดีต่อกัน หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เราสามารถเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ หรือทำอะไรได้มันประสบความสำเร็จได้อย่างที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นบอกเลยว่าเราอาจจะต้องพยายามดูสถานการณ์ แล้วก็มองการไกลในระยะยาวเก็บเล็กผสมน้อยให้ได้ แล้วก็พยายามตัดและเคลียร์ใจของตัวเองให้ดีนะครับ เพื่อเราจะได้ไม่มีปัญหาต่อกัน เพื่อเราจะได้แบบ move on ข้ามนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไปแนวโน้มทิศทางที่ดีนะ อะไรที่มันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ เราก็พยายามมองข้ามมันไปบ้าง อย่าเก็บทุกอย่างมาใส่ใจจนเกินไป เพราะบางครั้งเราใส่ใจแต่เขาไม่ได้ใส่ใจ มันก็ทำให้เราเหมือนเขาคิดว่าเขาละเลยกับความรู้สึกสำหรับตัวเราก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะเราอาจจะดู perfectionist เกินไปในสายตาของเขาก็ได้ อันนี้เราก็ต้องดูกันไปนิดนึงเนาะ ถามว่าทุกอย่างมันยังสามารถเป็นไปในทิศทางที่ดีไหม เพราะดูอะไรมันก็ดูแย่ไปหมดเลย จริงๆมันมีความหวังใหม่อยู่นะครับ มีการเริ่มต้นได้ ถ้าคุณปรับได้ ทุกอย่างก็จะยังมีโอกาสของการเริ่มต้นในทิศทางที่ดี ถ้าเราพยายามเคลียร์ พยายามจบนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างลง แล้วเราเริ่มต้นใหม่ มันก็จะมีโอกาสดีๆ หรือไม่ฮะนะครับ มันก็อาจจะยังทำให้ความรู้สึกของเรายังคงต้องใช้ความอดทนความพยายาม หรือยังดำดิ่งอยู่กับปัญหาที่ยังมองหา ทางออกไม่เจออะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากบอกว่าเราก็ต้องปล่อยวางเพื่อเริ่มต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างอีกครั้งหนึ่ง หรือคุณจะ move on ก็ได้ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ และมันไม่แฟร์สำหรับตัวคุณ คุณก็ move on ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ